เกินร้อยครับมือนี้
เว้านำบ่นี่
สวัสดีครับช่อง YouTube ต้อหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม
ล่ำตอนพี่น้องสอดแจ้งคือเก่านะครับและตามฝันหัวหน้าบอยเป็นผู้ปั่นให้พี่น้องเป็นผู้สนับสนุนเด้อนะครับเสียงหอดฝัน
วันนี้จะพามาดูซ้อนะครับผมกำลังจะขึ้น นะครับ
นะครับซอกำลังจะขึ้นเลยนะครับจะขึ้นเลย
เขาต้องเอาไปแห้งใจพี่น้องครับฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องศรีสะเกษอีกคนหนึ่งครับผมใจทุกคนไปหลาไปแต่งตัวงามๆมาล่ำสู่พี่น้องเขาฟัง
ซอนะครับซอ
ในส่วนลำเลืองก็ต้องทำนองขอนแก่นครับเมื่อนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยน้อมเสนอนิทานในท้องเรื่องลีลาตามมาเพจเด็กๆมาฟังลำเลืองเนาะพี่น้องครับขอบคุณทุกความหาทุกแห่งใจพี่น้องจากหลายๆสถานที่มื่อนี้เดินทางเป็นแห่งใจชมผลงานการแสดงลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับหมอลำใจเกินร้อยปีที่7 ขอบคุณทุเรียนมงคลศรีสะเกษนะครับให้โอกาสกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยมีโอกาสมาร่วมบุญของกุศลสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ครับ
ชุดซอสวยมากเลยนะครับ ชุดซอสวยมากเลยนะครับลายนะครับ อ่า อ่า ชุดก็สวย
พี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับด้วยความรักความเมตตาจากพี่น้องแฟนๆหมอลำใจเกินร้อยจึงยืนหยัดอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้7 ปีที่สร้างสรรค์7ผลงานรับใช้แฟน7ฤดูกาลที่หวงแหนพระคุณแฟนไม่เคยลืมบัดนี้ขอนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบกับ2ศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อยพระเอกบอยศิริชัยพร้อมกับศิลปินนางเอกสาวเมืองหมอแคนน้องแอนอรดี
ซอกำลังจะขึ้นเลย
พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ
เหมือนฮักมาจากชาติที่แล้ว
ของครูต้อย
ฮักบ่เห็น แวว ก็ยืนต่อแถว รอใจ